ความใส่ใจของร้านขนาดกระทะเอียงๆไม่ให้น้ำมัน ไปโดนกับหอยทอดเยอะเลยนะครับ
ไม่
เป็นการรีดน้ำมันไปในตัวเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็น้ำมันดำๆอะไรรีดออกหมดเนี่ย
ครับ
ไม่ไม่ให้แบบว่า ไม่ให้สีอันนี้แบบ ดำอ่ะ
แล้วผัดกันจานต่อจานเลยนะครับ
จานต่อจานนอกจากว่าเจ้าเดียวกันมาสาม
ออเดอร์เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะเจ้าเดียวกันอะไรเงี้ยก็จะ
ครับ
ไม่โปะ
ก็จะทำ
จะไม่โปะอะพี่จะไม่โปะแบบว่า
หลายจาน
ครับ
เป็นบางเจ้าเขาจะโปะเอาไว้ไม่อร่อย
ครับ
ถ้าพิเศษก็คือใส่ไข่ให้สองใบ
ครับ
ใช้ไข่เบอร์ศูนย์ตลอดนะคะ ไม่
ไข่ไก่สีสวยมากเลยเนี่ย
เพราะว่า
อันนี้คือพิเศษใช่ไหมครับ
นี่คือพิเศษค่ะใส่ไข่สองใบ
เท่าไหร่นะ
สี่สิบ
พิเศษเนี่ยสี่สิบ
เกาเหลาก็สี่สิบใส่ไข่สองใบเหมือนกัน
เกาเหลาก็สี่สิบครับ เกาเหลาก็คือไม่ใส่แป้งนะครับ
ไม่ใส่แป้งแต่เพิ่มเพิ่มหอยให้แทนแป้งไปนะ
ครับ
จะไม่ให้แบบว่ากระทะมันดำอ่ะ ไม่งั้นเราหอยทอดสีมันจะไม่สวย
อ๋อ
ต้องคอยรีดออก
ครับ พิถีพิถันมากเลยนะ
ช่วงเช้าเช้าจะลูกค้าจะรู้ว่า ต้องมาเช้าอ่ะช่วงเช้าเช้าจะขายดี
ครับ
ถ้าบ่ายอย่างนี้แล้วบางทีลูกค้าคิดว่าหมดก็ ไม่ค่อยไม่ค่อยนี่ละไม่ค่อยยุ่งละ
แล้วตลาดวายกี่โมงครับ
ก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสอง
บ่ายสอง ครับใครจะมาเที่ยวตลาดน้ำบางน้อยก็มามาเร็วหน่อยนะ
ตลาดก็เงียบแล้ว ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าถ้ามาที่นี่แล้วไม่ทันอ่ะจะมีตลาดอัมพวาช่วงเย็นอ่ะ
ครับ
ช่วงเช้าไปท่าคา
ก็อยู่ละแวกเดียวกันหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้ตลาดสาย
ครับ
ตลาดท่าคาจะเป็นตลาดเช้าแล้วก็
ใช่ ตลาดท่าชะ
อัมพวาจะเป็น
ตลาดท่าคานี่เช้ามาก
เช้ามากใช่แล้วก็จะมีตลาดเย็นที่อัมพวา
ครับ คือมาจังหวัดเดียวเนี่ยเที่ยวได้หลายที่เลยนะครับ
ใช่ค่ะก็คือวันหนึ่งอะ
วางตารางดี
วันหนึ่งเลยอะ
ๆอืม
แล้วก็ยังมีที่เที่ยวที่อื่นอีกนะคะก็
ครับ
แล้วแต่ว่าจะไปตามตามวัดบางทีเขาก็มีตลาดมี วัดบางกุ้งอะไรเงี้ยก็ก็ดัง
ครับ
แต่มันก็ทำใส่ใจอย่างนี้ทุกจานนะคะไม่ได้ว่าเฉพาะจานตรงนี้หรือว่าอะไร
ครับ
ถ้ามาช่วงยุ่งๆก็ต้องรอหน่อย
คือทำแบบนี้ดีอย่างจะได้ไม่ต้องแย่งกันว่าใครหอยเยอะหอยน้อยเนาะ
ไม่ใช่ค่ะ นอกจากว่าเขามาเจ้าเดียวกันแล้วเขาสั่งเหมือนกันสี่จานอะไรเงี้ยมันก็จะทำพร้อมค่ะ
ครับ อย่างนั้นเราต้องทำทีเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจะได้ทานเร็ว
ถ้าอย่างเงี้ย ใช่ แต่ถ้าเขาสั่งพิเศษกับธรรมดาเนี่ยก็คือจะแยกกันทำอยู่แล้ว
ได้เลิกกันแหละ
ฮะ
เอานี้เดี๋ยวรีวิวยัง
ได้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ได้แล้วไง
อ๋อ
จะรอไอ้ว่างยายทอดไข่ทุกวันได้ปะ
แล้วก็ ทอดไข่ได้
เออเท่าไหร่
ทอดไข่กับไข่เจียวเหรอ
แก๊สที่บ้านหมด ไข่ไข่อะไรก็ได้ที่
ไข่เจียวหรือไข่ดาว
ไข่ดาวได้ปะล่ะไข่อะไรก็ได้
ได้ได้ได้
ที่บ้านแก๊สหมด
เหรอได้ได้ได้เดี๋ยวทอดให้
อยากกิน
อยากกิน
อยากมีอะไรกินไง
ได้ได้
เออทำไปก่อน
ไข่เจียวมันก็ทำให้ได้นะ เอาว่าล่ะ
อะไรก็ได้มาเถอะ ไม่ต้องมันมากนะจ๊ะ
ไม่มันแน่นอนชัวร์
โอ้แฟนสิเอาไปกินเองกินแล้วเออ
ของพี่ตุ๊
เยอะมากเลยนะครับโอ้โห
พิเศษ ไข่สองใบไม่ก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่พอดีกล่องอะพี่
ครับ
แต่แต่ถ้าร้านอื่นมันไม่รู้ว่าเขาขายราคาเท่าไหร่ แต่คือมันขายราคาเท่าเดิม
หลวงพ่อน้อยธรรมศาลา
เกาเหลาหอยทอดนะครับ นี่กินครั้งแรก เกาเหลาก็คือไม่ใส่แป้ง ก็ทำน่ากินมากพิถีพิถันทุกจานนะครับ อืม วัตถุดิบสดแล้วก็ น้ำจิ้มก็อร่อย สี่สิบบาทเท่านั้นจานนี้